สวัสดีค่ะกัปตันแอนบาร์สี่ค่ะ
อืม
สภาพพื้นหลังคุ้นเคยกันไหมคะ
ใครกันหนอกลับบ้านมาอ่านหนังสือ ใครกันหนอยังไปเตะ
ซึ่งก็เหมือนเคยนะครับก็อุดมไปด้วยขยะนานาพันธุ์
เอ้ยอย่าดู
อ่ะไม่ใช่ขยะเหรอ เออ
ไม่ใช่มันคือแบบชีสอะไรอย่างเงี้ยแหละ
อืม
เหมือนเขาอ้างเนอะอ้างไว้เลย
อ่า แล้วไงตอนนี้ปิดเทอมยังเนี่ย
ปิดแล้วค่ะ
อ๋อแล้วตอนนี้ทำอะไรบ้างเนี่ยปิดเทอม
ก็ปิดเทอมนะคะก็ รอหลังจากสอบ final เสร็จก็พักนิดนึงก็โรงเรียนพาไปเที่ยวดรีมเวิลด์ค่ะก็ไปเล่นกันมันกันเลยทีเดียวก็ตอนนี้ก็หลังจากที่กลับมาจากดรีมเวิลด์ก็อ่าน GAT PAT ตลอด
หลังจากสอบเสร็จเนี่ยมีแผนไว้ยังว่าจะไปเที่ยวไหน
ก็มี plan ไว้กับกลุ่มเพื่อนค่ะว่าจะไปเที่ยวทะเลกันค่ะแล้ว plan อื่นนี่ยังไม่มีเท่าไหร่ค่ะเดี๋ยวมันจะมีมาเรื่อยๆส่วนมากก็ไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแล้วหนังล่าสุดเนี่ยดูเรื่องอะไรเนี่ย
ดูเรื่อง Beautiful Creatures ค่ะสนุกมาก
นี่ ดูกับใคร
ดูกับเพื่อนดูกลุ่มเพื่อน
ย้อนไปตอนรู้ผลเจ็ดวิชาสามัญตอนนั้นคิดว่าแบบแอดการเนี่ยเราจะเหนื่อยไหม
เหนื่อย
ทำไมอ่ะคะแนนเป็นไง
ก็คะแนนจิตวิชาสามัญแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะค่ะแล้วแบบตอนนั้นก็รู้เลยว่ารับตรงของจุฬาไม่ได้แน่นอนแล้วผลมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะคือแบบคะแนนเราน้อยมาก ก็ต้องมา ลุ้นรอบ GAT รอบสองอะค่ะก็ไม่ได้หวังมากอะค่ะแต่คือก็ทำให้ดีที่สุดก็พอค่ะ
เตรียมสอบ GAT PAT รอบเนี้ย เราเตรียมกันเมื่อไหร่เนี่ย
ก็หลังจากสอบ final ที่โรงเรียนเสร็จค่ะก็ไปเที่ยวกับเพื่อนที่ดรีมเวิลด์
เที่ยวก่อนเนี่ย
เที่ยวก่อนเที่ยวก่อนให้ปลดปล่อยก่อนแล้วก็แบบเริ่มมาอ่านตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ
เที่ยวก่อน อ่า
ก็เริ่มถ้านับเป็นวันเงี้ยน่าจะประมาณ ประมาณ2 อาทิตย์ได้อะค่ะ
นี่คือ2 อาทิตย์ก่อนจะสอบใช่ปะ
ใช่ค่ะ
GAT PAT รอบเนี้ยจะคิดว่าจะ เพิ่มจะอัปเกรดวิชาอะไรเป็นพิเศษเลยเนี่ย
ตอนนี้เน้นเลยเน้น GAT ไทยอิงคืออยากให้ GAT คะแนนเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมแบบ อยากให้แบบขึ้นเลขสองอะแต่แบบสองสวยๆนะไม่ใช่สองต้นๆเอาแบบสองสวยๆ
สอบปลายๆเลยใช่ไหม
ค่ะแบบโอ๊ยไม่ไปก็สูงไปอะแต่ได้ก็ดีเออ
นี่จะได้ก็ได้นะ
<laughs> โอ้ยได้ก็ดีค่ะ
ช่วงนี้ต้องทำบุญแล้วล่ะใช่ไหม
ค่ะต้องทำบุญเยอะๆค่ะ
<laughs>
ค่ะแบบทฤษฎีอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ก็พึ่งโชคลางนิดนึง
นี่
เสริมดวงเสริมดวงเฮงเฮงเฮง
ลองบอกช่วงคะแนน GAT PAT ครั้งที่แล้วหน่อยว่า รอบนี้วิชาไหนจะเอาเพิ่มเป็นเท่าไหร่
อย่าง GAT PAT ไม่ต้องบอกช่วงเลยค่ะ GAT คือครั้งที่แล้วรู้อยู่แล้วว่าคือ187ค่ะ
อ่า อ่า
ก็ครั้งนี้ก็หวังอยากได้สอง 200 เท่าไหร่
ถึงจะปลอดภัยอ่ะ200อะไรดีถึงจะปลอดภัยแบบเอ้ยแน่นอนค่อยอุ่นใจหน่อย
ค่อยอุ่นใจเอาจริงๆก็ต้องแบบ24อ่ะ
คะแนนขนาดนี้อะไรเงี้ย
แบบก็แบบกำลัง
24 ขึ้นเนี้ย
แบบกำลังโอเคคือแบบกลางๆแบบไอ้ยังพอสูสีได้อยู่ถ้าแบบถ้าเอาให้ชัวร์
ปลอดภัยเลยดิเอาปลอดภัยชัวร์ๆเลย
27
โอ้
แล้วแบบสูงมากคือแบบสูงมากคือแบบเอามาอย่างเงี้ยโอเค GAT ไทยต้องได้150 GAT อิงต้องได้120คือแบบ สูงใช่เล่นสูงอ่ะ
สูงจริง
ค่ะก็ต้องลองดูกันหน่อยค่ะ
ไหนลองมาโชว์หนังสือที่อ่านหน่อยมีกี่เล่ม
ค่ะก็ที่อ่านตอนนี้นะก็มีความคิดเชื่อมโยงของ
นี่
GAT ไทยนะคะ ก็ถ้าใครที่ติดตาม IG แอนนะคะก็จะเห็นโพสต์ไอ้รูปนี่อยู่
ไหนไหนไหน
นะ รูปแบบนี้
อะไรนะอย่า
แบบเน้นตัวเองว่าแบบแอนอะแอนรู้เลยแบบพอมานั่งทำไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างป่าผุ คนเคงอะไรนั่นนะคะที่ผ่านมาแอนรู้เลยว่าแอนอ่านไม่ละเอียดแล้วแอนเป็นคนที่ชอบอ่านเร็วแล้วแบบอ่านแล้วบางทีมันก็ข้ามจุดสำคัญไปอย่างเงี้ยก็เลยแบบเน้นบางจุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนชอบจินตนาการสูงค่ะจิ้นเยอะ
จี้
จิ้นเวอร์เลยแบบชอบคิดเองว่าต้องไปอย่างนี้แน่เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เราผิดแล้วโดนหักคะแนนได้ค่ะ
อืม
แล้วก็มีวิชาภาษาอังกฤษตอนนี้ทำอยู่นะคะเป็น test 9ชุดนะคะของ GAT ที่ผ่านๆมาที่เขาเก็งข้อสอบไว้นะคะตอนนี้ก็ยังทำไม่หมดค่ะแต่คิดว่าต้องทำให้หมดก่อนสอบอะค่ะเพราะว่าตอนนี้ทำไปได้5ชุดแล้ว
อีก 2 วันเนี่ยนะ
ใช่ทำไปได้5ชุดแล้วมันเหลืออีก4ชุดมันก็โอเคแล้วก็มาทวนศัพท์ที่เราไม่ค่อยได้กันนะคะ
อ๋อ อ่า
ประมาณนั้นนะคะก็ประมาณนี้แล้วก็จะเน้นว่าถ้าสมมติอะเราศัพท์ที่เราไม่คุ้นอะไรเงี้ยก็จะทำเป็นอย่างเงี้ย short note ขึ้นมาเน้นๆตัวใหญ่ขึ้นเวลาเราเปิดอ่านทบทวนเราจะได้รู้ค่ะ อันนี้นะคะแอนเรียนของ admission GAT ของครูพี่แนนค่ะก็เวลาพวก error ค่ะมันก็จะมีจุดข้อว่าเอ้ยอันนี้เป็นตรงนี้นะมันต้องเน้นตรงนี้เราก็จะแบบสรุปไว้ว่าเป็นยังไงแล้วเวลาอ่านทวนก่อนสอบเหมือนกันนะคะ คือมันช่วยได้เหมือนครั้งที่แล้วที่ไปสอบโอเน็ตอะค่ะไอที่ว่า error 16 choice อะอันนี้ช่วยได้จริงๆค่ะแล้วก็ส่วนอันนี้คือ GAT ที่แอนอ่านนะคะส่วน ภาษาจีนนะคะก็แอนอ่านของเก่าที่ไปเรียนมาก็คือของแคท เป็นเกี่ยวกับแนวข้อสอบ PAT โดยตรงเลยก็จะมีพวก conver มีไวยากรณ์ ประมาณนี้ค่ะ มีเกี่ยวกับวัฒนธรรมจีนเพราะแอนเข็ดมากับครั้งที่แล้ววัฒนธรรมจีน ครั้งนี้ก็จะแบบต้องศึกษาให้มากขึ้นแล้วก็มี short note เป็นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแบบนี้ อันนี้เกี่ยวกับคำเชื่อมที่ต้องใช้ ในอันนั้นนะคะ มีคนถามว่าเอ้ย pat 2 pat 5ไม่ใช้อะลงไปทำไมลงไปเล่นๆค่ะ
นี่
เหมือนครั้งที่แล้วไม่คิดว่าจะถึง100ด้วยซ้ำก็ถึง100นะคะค่ะก็เอ้ยมันก็ลองเล่นๆดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่บางครั้งอาจจะแบบว่าลงแผ่น5ไปคะแนนอาจจะถึงพวกคณะศึกษาคณะครุก็ได้นะ
ก็ไม่แน่
ถ้าได้เอาไหม
ก็ ก็ไม่รู้
มัน
<laughs> ต้อง
มันมีในพวกแบบครุจีนอะไรเงี้ยศึกษาจีนอะไรเงี้ยมีไหม
มีค่ะก็ต้องดูอีกทีนึง
อ๋อ
ก็ลองดูเผื่อหลายอย่างมันจะฟุกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะถึงศึกครั้งสุดท้ายนะคะที่เราจะเผชิญแล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งสุดท้ายแล้วไม่มีรอบแก้ตัวแล้วนะคะก็เพื่อนเพื่อนที่ครั้งที่แล้วที่ได้เยอะก็ขอให้ได้เยอะกว่าเดิมนะคะส่วนคนที่ได้น้อยก็ไม่เป็นไรค่ะขอให้รอบนี้ได้เยอะกว่าเดิมเพราะว่าเราก็ผ่านมาหลายสนามแล้วอ่ะ ก็อย่างน้อยมันก็น่าแบบ จะมีอะไรให้เรารู้จุดอ่อนของตัวเองถ้าฝึกทำโจทย์เยอะก็จะรู้ตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะคะก็ขอให้เพื่อนที่ครั้งที่แล้วค่ะได้คะแนนน้อยก็ขอให้ได้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะหมายถึงตัวเองด้วยขอให้มากขึ้นกว่าเดิมขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีค่ะเด็กแอด 56 สู้ๆค่ะ